สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ
แม่ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวมื้อเย็นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างครับ ไหน
มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ
อันนี้มีแกงหน่อไม้
อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ
ใส่หมู
แกงหน่อไม้นะครับ
เนี่ยเห็นไหมถ่าน
ค่ะ
เอามียังมีทาน
แบบอุ่นร้อน
เนี่ยอุ่นค่ะ
อีกนะครับเอา
ๆอุ่นร้อนๆเลย
ร้อนๆหม้อร้อน
แล้วใน
ก้อยหอย
ก้อยหอย
ส้มตำ
ส้มตำ
ปลาดุกย่าง
ครับ
แล้วก็
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ก็แมงทอด
ครับ
อันนี้คือแมงอะไรนะ
แมงสดิ้ง
แมงสดิ้ง
สดิ้งครับสดิ้งนะครับ
จิ้งหรีดตัวเล็กอัน
เนี่ยแมงสดิ้ง เนี่ย
จิ้งหรีด
อืม
อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมวางเข้าบนใบตอง
ตัวเล็ก
อืม
กินนะธรรม
นี่แหละ
<laughs>
ให้มันเข้ากับธรรมชาติ
ชาติวันนี้ แล้วก็มีผักด้วยนะมีผัก
อ่า ครับ
มีมะเขือแล้วก็
เก็บมาริมรั้ว
อืม
กระถินอัญชัน
ครับ
กระถินริมรั้ว
อืม
อัญชันริมรั้ว
เอ็มเดอร์เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ครับเอ็มเดอร์บอกอร่อยนะครับ
หลักฐานหมดไปหนึ่งอย่างละ
อ๋อหลักฐานหมดไปอย่างหนึ่งอย่างนะครับผม
ใช่ เนี่ย กินหอย
วันนี้เรากินธรรมชาติมาก
เอาครับอย่ารอช้า มา เอาครับกินกันครับผม
10 20ก็กินได้ เนี่ยแมงอยู่ตรงนั้นนะ
น่ากินมาก แมงนี่แบบว่า
นะ
อันละ10 บาทเองนะ
ค่ะ ร้อนๆเลย
อย่างร้อนๆหมดนะฮะ เพราะว่ากินร้อนๆอร่อย
โอ้ยเอาแกงไก่มาดูสิ อืม ใส่ปีกนะ ไม่ได้ใส่เท้านะ ฮะใส่ปีกแกงหน่อไม้ ก็ใส่ปีก
ติดอะไรครับ
ปีกไก่
อ๋อ
เนี่ย ก็คือใส่เอาตีนไก่ อันนี้ปีกไก่ เนี่ย คนทานก็กินได้นะเป็นผัก ผักกินได้ ผักนี้กินได้ทั้งหมดเลยค่ะ
หืม
กินได้
โอ้
ค่ะ
เอาแล้ว
ใช่ ผักที่นี่กินได้ทั้งหมดนะคะ
อืม
ผักริมรั้ว
ผม
ปลอด
เรากิน
จะเปิด
สารพิษ
ได้
มือครับผมเปิดมือ
นะ
เดี๋ยว
โอ้ ร้อนละ
ร้อน
ขยับนิด
ขวางไหม
นะ
ขวางไหม
ขยับมานิดนึงเพราะว่าจะโดนตรงโน้นหน่อยนึง
อืม
ขยับมาหน่อยโอเคค่ะได้ละ
อืม อืม
โอเคละ
จะได้ไม่บัง
ค่ะ กินได้เลยค่ะ นี่ก็หน่อย มานะคะวันนี้โอ้โหอาหาร
โอ้โห แสดงว่าอร่อยนะเนี่ย
ฮะ
อันนี้น้องมานีตำแล้วเนี่ย
หิวหรือเปล่าคะ
เขาถามว่าเอาเผ็ดไหมบอกว่าเอา ที่หนูกิน
แต่หนูกินเนี่ยหนูกินเผ็ดนะ หนูจะกินแบบ
เขารู้ว่าพี่แมงกินไม่เผ็ดหรือเปล่า
แต่ถ้าเขากินเองนะเขาแบบ เลยนะ
อืม
มีปีกจริงเหรอ
อืม
มี
นี่ไง โอ้
อ่า
มันมีปีกมีปีก
ไม่น่าเชื่อ
นี่
ว่าอำเภอเมืองอันนี้อำเภอเมือง
เขาได้ก็จะกินข้าว
อำเภอ
ใช
นะ
เมือ่ง
อำเภอ
จะ
โอ
เมือง
มีแบบกลิ่นอายแบบ
้
ได้
ลูกทุ่งเลยอะ
นะ ลูกทุ่งมาก
จะเอาแบบไหน
อืม
ที่นี่มีทุก
อื้อหือ
มีครบทุกอย่างนะคะ
อย่างค่ะ
ไม่เมืองจ๋านะ
แม่เมืองจ๋าไม่
ไม่อำเภอเมืองแต่อำเภอเมืองนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม มี ท้องนา
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังพาน้องมณีไปหาหอย
หืม
เขา
หอย
ได้
ชอบ
ไหน
เมื่อกี้เนี่ยเขาเดินไปดูหอย หอยเชอรี่ อืม ตามทุ่งนา
ค่ะ
ใช่ไหม
ได้มันจะขึ้นมากินข้าวเดี๋ยวเราไปเก็บเขาจะเก็บออก
เห็นเขาบอกว่า เห็นเขาบอกว่า อยู่หนองห้าก็มีอยู่นาก็มี
ค่ะ ค่ะอยู่นาก็มี
อืม อืม เด็กๆเขาชอบนะ อืม เดี๋ยวเราไปหามาเก็บมาให้แม่ทำเนาะ
อืม
<laughs> ทำก้อยหอย
ซึ่งเขาก็เก็บมันนี้แหละ
อืม
อ่าแต่เขาต้มสุกมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็
อืม
หืม
นี่อะไร
ค่ะ ก็กินได้กินได้หมดเรื่องนี้เนี่ย อืม
อืม แต่
ก้างอ่ะก้าง นี้ไปตลาดนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเขาไปดำนา
อืม
ใช่ ถ้าหมดหน้านาแล้วเนี่ยอื้อหือคนโน้นก็หานี่มาขายคนโน้นก็หานี่มาขายเขาก็จะเต็มตลาดตรงเนี้ย
อืม ก็โอเคนะขนาดวันนี้
ชาวบ้านหามาขายเอง
ไม่ค่อยมีอะเนี่ย
เห็ดก็มีนะมันเนี้ย ไม่เอากองละ20 บาทนะนั่นน่ะ
อืม แกงไม่พร้อม
ฮะ
ไม่พร้อมแกงวันนี้
เนี่ยแกงใส่หม้อเนี่ย
ถ้าไม่แกงก็ต้มก็ได้ใบมะขามอ่อนนะต้มเผ็ด
ใช่แล้วครับ
จะได้กินข้าวเช้า
อืม
กินข้าวน้ำเดียว
อ่า แบบนี้แหละเวลาผ่านทางก็จะเรียกแบบนี้มาได้ที่ข้าว
แต่ไม่เห็นมียุงนะฮะ
ไม่มี
ก็เราถ้ามันหมดแล้วมันจะออกช่วงประมาณ6 โมง
เอาเหรอ
ค่ะจะออกช่วง6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีสักตัวเลย
พอดึกมาแล้วก็หมด
ถ้าเป็นกำแพงบ้านผมนะคุณเตรียมเข้ามุ้งครับ
อืม
<laughs> ชุ่มมาก
ไม่อยู่นี่มันจะออกค่ะออกเป็นเวลาก็คือช่วง6 โมงถึงทุ่มหนึ่งออกช่วงนี้
อืม
แปลกมียุงออกเป็นเวลาด้วยนะ
เสร็จแล้วก็
ยุงบ้านแมงกะบี้ไม่เห็นเลือกเวลา <laughs> กกอกก็มีนี่ ใช่ไหม
นิดหน่อย
ค่ะ อยู่นี่คือออกเป็นเวลาอยู่แหละ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็หมด
ว่ายุงมีออกเป็นเวลา
อ๋อแปลว่าครูชัยจะไปกรุงเทพเนี่ย
วันเที่ยวอะไรครับ
เอา
วันที่ห้า
ใกล้แล้ว
เอานักดนตรีไปด้วยไง
วันที่ห้า
เนี่ยเพราะว่าไอ้ร้านตัดผมอยู่ตรงเนี้ย เขาคนไอ้ลูกเขาเนี่ยเป็นมือพิณ
อืมเนื้อพิน
เนี่ยตรงนี้แหละบ้านค่ะถ่ายตรงนี้
มี วันที่ห้า
อ่า
19
ค่ะ ก็เป็นมือพิณก็ โอ้โห ว่าข้าววันนี้ไม่เหลือหรอก เจออาหาร มาค่ะตักข้าวอีกรอบ
ร้อน
ข้าวร้อนๆนะคะ
นึกว่าไม่ร้อน
ร้อน
ข้าวร้อนนะคะวันนี้ข้าวร้อนแกงร้อน
ใช่ ข้าวร้อนแกงร้อน
อ่า
อร่อย กินร้อนๆดี ผักก็มีนะ
เดี๋ยวป้ามุกบอกอีกแล้วเดี๋ยวป้ามุกก็จะเปิดร้านอีกแล้ว
ตรงนี้เหรอครับ
ไม่เดี๋ยวไม่รู้เนี่ยเมื่อก่อนแกก็เปิดร้านนะร้านกับคงกับข้าวของแต่ที่ไม่เปิดแต่ถ้า
ไปร้านอะไร อืม
อืม
มีอะไรมาเราก็เรียกเขาได้ให้เขาจัดให้ได้
อืม
นะ นี่แกยังบอกอยู่ถ้าอยากได้เครื่องดื่มแกเอาได้เลยนะ
อ๋อครับ
อืม
นะเพราะของแกแกจะ standby ไว้ตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
อืม
เพื่อนมา
อ๋อ
ทุกวันนะตรงนี้น่ะทุกวันถ้าใครขอ
อ๋อ เออเหรอ
ใครขอซื้อก็มีให้
อืม อืม
ถ้าเผื่อว่า FC มาหรือเพื่อนๆอะไรมาเนี่ย
ได้ครับ
บอกเขาได้เลย
ไม่มีปัญหาอยู่ใกล้แค่นี้
นะ จัดร้านให้ได้
<laughs> ขอเบอร์กิ้งก้างไว้
อ่า
อืม
ชื่อพี่มุกดา
อืมไม่ได้
ค่ะ ไม่เรียกตรงนี้
พรุ่งนี้จะเนรมิตโต๊ะหินอ่อน ยกมาจากกอก
วันนี้จะไข่เหรอ
วันนี้ได้แล้วแค่ไม้ไผ่
อ่า
มันได้สองอารมณ์ครับ
เดี๋ยว
โต๊ะหินอ่อนเนี่ยมันสบายดี
มีหลายมุม เดี๋ยวมีหลายมุม
อันนี้ก็สบายครับอันนี้คนละสไตล์ ก็เผื่อมี เพื่อนบ้านมาเราจะได้รองรับเขาได้
ได้ FC มาได้เยอะๆทีนี้นะ
ใช่
ได้
อย่างน้อยเราจะมีชุดที่รองรับ
ค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เงียบนะคะ มีรถผ่านตลอดขาเข้าออกอยู่ใกล้ชาวบ้านด้วย
อืมรถผ่านตลอดใช่ ใช่
ไม่
มีเพื่อนบ้านเนี่ย
ไม่เปลี่ยนนะ
เมื่อมาก
แล้วก็มีทุกอย่างมีครบมีทุ่งนา มีป่ากล้วย มีบ่อปลานะ
อ่า FC มาอยู่นี่ไม่ต้องห่วง
ใช่มีวงมีวัด
ไม่มีอด
มีวงมีวัดด้วย
อ่า
จะไปเมืองก็เนี่ย
เมืองก็
ใกล้ๆ
มัน
ใกล้ๆ
นะ
ก็
10 กว่านาที
ค่ะ
จริงๆนี่ก็เมืองแต่ว่าเมืองไม่ใช่เมืองจ๋า
อืม อืม
อ่า
ไปรับสมัครสนามบิน
เพราะบางคนคิดว่า มาออกมาบ้านนอกแล้วกลัวลำบากไม่ต้องเลยค่ะที่นี่
ครับ
มีเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกว่าให้แบบว่าเสร็จก่อนเขาจะมาเยี่ยม
มีครบหมด อ่า
แต่ว่า
อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ค่ะ
มานะพี่แอปเปิลมานะ
ที่กกอกลำบากนะ
นะคะ
<laughs> คุณจบเลยนะไม่มีเซเว่นนะ
ค่ะ อ่าแต่เดี๋ยวนี้มีแล้ว
อืม
ออกไปนี่
คุณจบเลยนะครับไปที่ตัวกกอกอ่ะ
ออกไปนี่ถึงเซเว่นละ
สะดวก
ค่ะ
ต้องขึ้นเขานะถ้าอยู่กกอกนะครับ
ค่ะ
มีให้เลือกสองที่ คุณจะขึ้นเขาเต่างอยหรือคุณจะไปเขาวง
อยู่นี่นะเรียกแท็กซี่มาได้
ค่ะ ได้
จากสนามบินมาส่งเนี่ย
อืม
ได้ค่ะ
ใกล้
อืม
ค่ะมาได้
ๆอืม
แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเจ็บไข้ได้ป่วยที่นี่ไม่มีปัญหาเรียก 1669 เรียบร้อยเลยค่ะ
มีอนามัยเนี่ย อืม
ใคร
หรือว่าอาการหนัก
อนามัย
โพสต์
คือ1669เขาจะเข้ารับทั้งตำบลเลย
สุด
อืม
ส่งฟรีค่ะ
ยอดครับ
สุดยอด
ค่ะ
ตอนใครโพสต์
ไปดูอันนี้อนามัยใกล้
ภาพเนี้ย
อ่าอืม ค่ะอยู่นี่คือ สะดวก
ๆสะดวก
ค่ะ
เนี่ยอสอสนะอสมาเอง อืม
อืม
มีอะไรเรียกได้อืม
อ่า
บิ๊กแรงที่รู้จักพี่มายุน้องมณี พี่ทุเรียน ครูชัย
แต่ว่าพี่เรียนยังไม่เจอหน้านะ ยังไม่เจอตัวจริง
เดี๋ยวไปเยี่ยม
บุกถึงบ้าน
เดี๋ยวนัดเจอร้านกาแฟ
อืม
ไปเจอร้านกาแฟก็ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่สะดวก
แม่เขาต้องมาเห็นที่นี่สักวันหนึ่ง
อืม เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องออกมาออกกลับมาออกมาบ้าน
อืม ต้องออกมา
นะพี่ทุเรียนอย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
เขาก็จะออกมาบ้านนี้ บ้านก็อยู่นี่
อืม
อืม
มันพบความเปลี่ยนแปลงที่ป่ากล้วย
<laughs>
อืม
นะ ยังว่าอยู่ต่อไปก็
เราจะเกิดก็เพราะป่ากล้วยนี่แหละ
ตามติดชีวิตแมงละ
อืม
อืม
<laughs>
ว่าแมง ไม่มา ยังว่าให้คิดถึงคำพูดอันนึงของครูชัยกลอนอันนึงแกจะพูดประจำเวลาขึ้นเวที
ครับ
เป็นภาษาพูดไทยแล้วก็จะแปลเป็นไทย
ค่ะ
ค่ะ มันเพราะมากก่อนนี้นะเดี๋ยวมาค่ะแต่จำได้อยู่ท่อนหนึ่งจำขึ้นใจ
ค่ะ
แมงกะเบอร์
ไม่ครับ
อืม
จริงเหรอครับมีเด้อ
แมงกะเบอร์แมงกะเบอร์คือภาษาพูไทย
เอ้า โอเค
ค่ะแต่แปลเป็นไทยคือผีเสื้อ
จอแมงกะบี้
เขาบอกไงในกร
ค่ะแมงกะเบอร์คือผีเสื้อตัวน้อยๆ
ไม่เกี่ยวกับแมงกะเบอร์ด้วย
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยมาที่นี่เหรอ
ก็นั่นแหละสิจึงคิดว่าเออมาได้ไงแมงกะเบอร์คือผีเสื้อตัวน้อยๆค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เลยคิดโอ้เห็นแล้วคิดเห็นคำ
อืม
มีต่อไหม
พูดไม่ใช่
มีต่อไหม
มีเยอะยาว
มีเป็นกร
ค่ะเป็นกรยาวเลย
ภาษาภูไทย
เป็นภาษาพูไทยแล้วก็แปลไทย
โอเค
อาจารย์
ไทย
ครูวันชัยนี่จะชอบ
ค่ะแล้วก็เวลาขึ้นเวที
พูดกรนี้บนเวที
ค่ะ
เป็นคติประจำใจประมาณนั้น
ค่ะก่อนที่จะแนะนำตัว
อืม
ค่ะแต่จะคนจะชอบจำตรงเนี้ยแมงกะเบอร์คือผีเสื้อตัวน้อยๆ
อืม
ไม่น้อยนะตอนนี้อ้วนครับ
มัน
แต่ก่อนน้อยอยู่อะ
อ่า แมงกะเบอร์ผีเสื้อนี่จะเป็นตัวที่สีสันสดใสตามดอกไม้แ
อืม
อืม
ต่แมงกะบี้
อืม
แมงกะบี้นี่คือ ผีเสื้อหนอนไหม
ทำไม
ค่ะผีเสื้อหนอนไหม
อืม
อืม
เขาเรียกบี้
มันเรียกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ทางนี้เขาจะเรียก บี้
อืม
บี้แมงกะบี้
บี้ บี้เดอะสกา
<laughs>
มันเป็นอีกอย่างหนึ่งหนอนไหมอ่ะตัวขาวอ่ะ
หรือเปล่า
ค่ะตัวขาวผีเสื้อตัวขาวๆแต่ถ้าแมงกะเบอร์แมงกะเบอร์นี่จะเป็นสีลายสดใสสวยตามดอกไม้
อืม
ค่ะ ไม่ให้คิดถึงคำนี้แมงกะเบอร์คือผีเสื้อตัวน้อยๆ
ต้องขอซะแล้วต้องเจอหน้าต้องขอ
เล็กละ ผีเสื้อ ได้ให้ท่องอันนี้จะ
ใช่
อืม
ได้จะ
ไม่มันเป็นโชคชะตา
ท่องในท่อง ค่ะ
ก็จริงๆถ้าให้เล่านะเดี๋ยวเอาคลิปหน้า
ตักแกงหน่อไม้ให้หน่อย
อืม
ดีกว่า
แม่
อืม
ตักแกงหน่อไม้ให้หน่อย
อ่า ใช่ไหมเอาตอนกลางวันเนาะคลิปหน้าว่า
อืม
มาเจอที่นี่ได้ไงเดี๋ยวเอาตอนแบบว่าเอาบ้านมาลงแล้วดีกว่าอืม
อืม
อืม
ยังคิดอยู่เออได้มาได้ไง
อืม
ได้ไงนะ
ไม่รู้คนนั้นชาวบ้านจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็น
ชาวบ้าน
เทวดาหรือว่าเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
อืม
เขาชี้มาตรงเนี้ย
อ่า
อืม
อืม
ค่ะแล้วเราก็ตามหา
นั่นน่ะสิ แล้วจะเข้ามาได้ไง
แล้วเราก็ตามหาแล้วเข้ามาได้ยังไงตรงเนี้ยมันไม่ใช่ถนนหลักอืม
ค่ะ ต่อให้ถนนหลักก็ไม่ได้มีมาอย่างนี้ไง
อืมอืม
มาได้ไง
ก็เกือบจะได้อยู่กับลุงอุทัยซะแล้ว
อืม อยู่ก็ได
อืม้
ก็นั่นแหละถึงได้ว่าถ้าถึงได้เข้ามาในหมู่บ้านนี้ไง
เกือบจะได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เออถึงได้ว่าเข้ามาหมู่บ้านนี้ได้ยังไง
อืม
มันเป็นโชคชะตา
ปกติเข้ามาเขาถามหาที่ท่องเที่ยวอย่างปะ
เป็นโชคชะตา
อ่า
คือเหมือนบ้านที่เราอยู่อ่ะมันบ้านแตกไปแล้วอ่ะเราต้องหาใหม่
อืม
บ้านมันพัง
อ่า
อืมเราต้องหาที่อยู่ใหม่
แต่ได้ไงมาแบบเนี้ย
ไม่รู้ครับ2 วันนะไม่ใช่วันเดียวนะ2
นั่นไงมัน
วัน
ฮะ
ใช้เวลา2 วันวันแรกฝนตกด้วย
ใช่ ไปดูคลิปตอนที่เดินหาตอนที่ขับรถหาแล้ว
วันนั้นไปในเมืองเลยอะ
อือหือ
เมืองจริงๆ
อ่ะ
โหโคตรแพงอะ
เมืองเกิน
ใช่
<laughs> หมื่นเลยอะโอ้ยตกใจ
เมืองเกิน
อือหือเมืองเกินเราไม่
อ่า ใช่ในเมือง
ได้ต้องการบ้านนะ
อ่า
ตอนแรกเราหาซื้อได้ใช่ไหมพี่ดูที่
อืม
ทั้งซื้อทั้งเช่าทั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่อ่ะ
จริงๆถ้าได้บ้านทั้งหลังมาผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับมันเป็นบ้านนะครับ
อืม ค่ะไม่มี
ก็เป็นพื้นที่โล่งแบบนี้เออมีต้นไม้มีธรรมชาติอย่างเงี้ยโอ้สบายครับ
ที่ทาง อ่า
อยากได้บริเวณ
อืม
ค่ะ
อันนี้มีครบเลยทุ่งนาก็มี
ค่ะ
เหมือนเป็นส่วนผสมนะที่เนี่ย
อืม
เป็นอะไรที่ลงตัว
เพราะว่ากับเอ็มอยู่ว่าบ้านตรงสี่แยกนะของคุณตานะ อ่ะ อันนั้นก็ให้อาจารย์เขามาอยู่ให้ อาจารย์สอนอยู่ ไอ้กลทวาปี
อ่า
อาจารย์ที่สวัยแกเป็นอาจารย์สอนรำมวยโบราณด้วยเป็นอาจารย์ผู้ไทยด้วย
อ๋อเหรอ
น้ำ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เอาน้ำ
เป็นอาจารย์อะไรนะ
รำมวยโบราณ
แล้วก็อะไรอีก
โอ้
นะ
มวยโบราณ
สอนรำมวยโบราณ
อย่างเดียวเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็การละเล่นด้วยเป็นนักดนตรีด้วยดนตรีพื้นบ้าน
อ๋อ เดี๋ยวจะไปหา
อ่าแล้วก็มีวงดนตรีพื้นบ้านชื่อวงน้ำเต้าปุง น้ำเต้าปุ้ง
เดี๋ยวจะไปหาค่ะ
ซึ่งวงนี้เนี่ยพ่ออุทัยเป็นคนซื้อเครื่องดนตรีให้ทั้งหมดตั้งวงคุณน้ำฝนซื้อให้หมดเลย ค่ะ ก็เลยให้ชื่อน้ำเต้าปุ้ง
คุณตาใจดีค่ะเคยคุยกับคุณตาหลายครั้ง
น้ำเต้าปุ้ง นะ อ่า
แกเป็นคนที่ชอบสังเกต
ก็ให้อนุรักษ์ไว้ตรง อืม
แกจะมองคนมองที่ตา เอ็มสังเกตแกอยู่
ตอนเด็กนะกลัวนะ
วิ่งวิ่ง
กลัวตานะเพราะ
หนูไม่กลัวเลยเพราะว่าหนูดูก็รู้ว่าแกใจดี
ตาดุ ดีแต่ว่าดุไงแบบตอนเด็กเราก็กลัวกลัวพ่อทุกคน
ดุดุ ดุค่ะเพราะว่าแก บอกเอ็มว่าแกเป็นคนจริงจัง
ค่ะ
เวลาแกทำเนี่ยแกทำเลย
อืม ค่ะที่นี่นะจะเรีย
แล้วก็ชอบคนนิสัยแบบนี้
กเราจะเรียกกันว่าพ่อแต่ที่พาเรียกตาเพราะว่ามีลูกมีหลานก็เลยพาเรียกตา
เพราะว่าแกเป็น ค่ะเพราะว่าแกเป็นทั้งกำนันทั้งอะไรแบบ
แต่ก่อนเราจะเรียกพ่อ ค่ะ
เป็นคนที่มีภาวะผู้นำตั้งแต่เกิดไง
อ่า ค่ะ
แกก็เลยเป็นแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แต่รุ่นลูกเราเนี่ยเราจะเห็นหน้าก็จะเรียกพ่อ อ่า และแม้แต่ไอ้ฟ้อนภูทงไทยพ่อนะเป็นคนสอน พ่อรำไม่เป็นแต่พ่อสอนได้ แล้วเราก็เรียนมาจากพ่อเหมือนกัน
อืม
และตอนนี้เราก็มาสอนรุ่นต่อๆไป
อ่ะเดี๋ยวเอ็มจะถามเป็นภาษาพุทธไทย
ค่ะ
อันเนี้ยภาษาไทยก็มีชื่อเรียกว่าไง
อันไหน
อย่างหอยเนี่ย
หอย หอย หอยหอยแต่ว่า
อืมหอย
อ่ะ หอยมันจะเป็นภาษาท้องถิ่นแต่ว่าทางนี้มันอาจจะอันไหนนิดนึงนิดนึงคือหอย
ค่ะ อืม อ๋อ
หอย
อ๋อไม่ได้แบบมีชื่อเรียก เรียกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ หอยขม หอยโขง หอยเชอรี่
ค่ะ
ค่ะภาษาท้องถิ่นมันเป็นแบบนี้หอยขมหอยโขงหอยเชอรี่
จริงๆพูดไทยนี่ก็พูดคล้ายๆวานอนนะ
มะเขือเทศ อ๋อภูไทยวานอนอีกเผ่านึง
ค่ะ ค่ะ
อืมเข้านี่อยู่
อ่า แต่โนนหอมคือภูไทยอีกเผ่านึงโนนหอมภูไทยเผ่ากระตาก
ใช่ ค่ะ
กระตากระตา
ค่ะ
จ้ะกระตากกระตากอะไรกระตากมันก็
เพราะว่าจริงๆวานอนก็พูดไทย
แต่ทางวานอนจะเป็น ภูไทย เหมือนอากาศอำนวยคือภูไทยกระป๋อง
ค่ะ ค่ะ
ทางพนานิคมจะเป็นภูไทยวัง
ค่ะ
อ่า จะพูดเนี่ยถ้าภูไทยวังนี้จะเป็นพูดแบบเหมือนเรนูนครจะพูด
อืม อืม
เนิบเนิบเบาๆช้าๆเรียบร้อยแบบไม่กระโต๊ะกระตากเหมือนภูไทย
นึกได้ อืม อืม
ค่ะ อย่างมะเขือเทศ
อืม
บ้านเราเรียก มะเขือเคอ มะเขือเคอ
มะเขือเคอ
ค่ะเพราะว่า
วันนอนก็มะเขือเคอ
ค่ะมะเขือเคอ
ค่ะ
โนนหอม
เอ็มเลยพอฟังรู้เรื่อง
อ่า
อืม
โนนหอมจะเวลาพูดเลยคือจะออกสระเออ
อืม อืม
ค่ะจะออกสระเออ
ค่ะ มะเขือเคอ
หัวใจ
โผ
กับโคเจอโพ
โผ
เม่โพเม่
โผเม
ผู้บ่าวผู้สาว ลูกก็เป็นลูก ลูกก็ลูก ลูก
โผ อีเบะ
อีโพอีโพอีเบะนี่จะเป็นตากับยาย
อืม อืม
อีออีออีนี่จะ
อืมค่ะ
จะเป็นปู่ย่าตายาย
อืม
อ้ออีอ้ออ้อนี่คือพ่อ
อืม
อ้อนี่คือพ่อ อ้อก็เป็นพ่อแม่ก็คือแม่
อืม
อาหารแล้ววันนี้
อืมอาหารเยอะนะคะวันนี้
อืม
อาหารกินเกลี้ยงนะคะ
มา เอากินกิน
เพราะวันนี้ได้เรียนรู้ภาษาภูไทยค่ะรำลึกเพราะว่าลืมแล้ว
อืม
เพราะว่าแม่ไม่ค่อยพูดภูไทย ตาจะพูดภูไทย
ค่ะ เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาจะไม่พูดละ
อืม อ่า อ่า
ค่ะเขาก็จะไปในเมืองกันหมดเขาจะพูดไทยกันหมดอันนี้ก็ได้บางครั้งก็บอกให้พูดไทยเด้อ
อืม แต่ว่าแต่ว่าแม่น่ะ ไม่พูดกับ สามีไม่พูดกับลูกเป็นภาษาภูไทยแต่ว่าพูดกับญาติเขาพูดได้
อ่า
<laughs> เขาก็ไม่พูดกับลูก
แต่มีบางเผ่าบางเผ่านะ
อ๋อ
บางเผ่าก็คือภูไทยบางเผ่านี่จะพูดไทยไม่ถนัดนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะพูดไทยนี่จะพูดไม่ถนัด แต่ ภูไทยโนนหอมนี่เผ่ากระต่ายนี่
ค่ะ
ใต้มาก็พูดใต้กับเขาเหนือมาก็พูดเหนือกับเขากลางมาก็พูดกลางกับเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า ก็จะไปกับเขาได้หมดค่ะแต่บางเผ่านี่คือไม่ได้เลยเขาจะพูดภาษาเขาอย่างเดียว
ไม่ได้เลยเนาะ อืม
ค่ะ
ดู กินไปได้ยินเสียงเขียดไปนะคะ อึ่งร้องเขียดร้อง
อืม อ่าจบเสียง
จิ้งหรีดร้อง
ค่ะ
โอเค
ได้บรรยากาศครบแล้วค่ะเอซี
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะแอด
อืม
อิ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะทยอยเก็บนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวเจอ
ครับก็
ค่ะ
กันคลิปหน้านะคะ
สำหรับคลิปนี้ครับแม งกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อิ่มแล้วนะคะ